เมกาจึ้ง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 ทั้งสนาม นุศรามาแวว โคลัมบัสฟิลลี่หวังดึงนุศรากู้วิกฤตทีมบ๊วย แฟนๆแห่กรี๊ดต้อนรับฉ่ำมาก และหลังแข่งเฮดโค้ชและเพื่อนร่วมทีมใหม่ เปิดใจร่ายยาวถึงซาร่าว่าไง ว้าวว้าวว้าวกรี๊ดต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของซาร่านุศราต้มคำของเรา ถึงจะเปิดไม่สวยแต่ก็จึ้งกันทั้งสนาม นุศราลงสนามประเดิมแมตช์แรก เล่นให้กับโคลัมบัสฟิลลี่ปะทะกับแอตแลนตาไว้ ก็แพ้ไป 3 โบเลยทุกคน เจเจของเราเนี่ยลงเล่นในเซตแรกไปนิดนึง แล้วก็เซตที่ 3 จัดเต็ม ก็ถือว่ายังเล่นไม่ค่อยเข้าขากันน่ะนะ เจอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวนะคะทีมเวิร์กทีมเวิร์กเล่นกันอีกนะ แมตช์หน้าต้องดีกว่านี้แน่นอน โคลัมบัสฟิลลี่ก็แพ้แอตแลนตาไว้ไป 3-0 เซตสกอร์ 25-19 25-15 และ 25-20 และโคลัมบัสฟิลลี่ก็ยังคงรั้งท้ายของตารางเช่นเดิม แพนเค้กก่อนเลยมาถึงก็บินเลย สังเกตบอลก็ยังแบบว่าไม่เข้าขากันบอลร่งบอลแรก นี่นะ เนี่ยดูต้องวิ่งไปทั่วสนามเลย เดี๋ยวซ้อมด้วยกันบ่อยๆ ก็เข้าขากัน หลังจบเกมเฮดโค้ชของโคลัมบัสฟิลลี่นะคะ ก็พูดถึงเจเจ นุศราของเรา โค้ชอังเคลเฟเรสก็บอก เออทุกคนรู้ว่าเธอเอาอะไรมาสู่ทีมบ้าง คุณรู้ไหม เธอเพิ่งมาถึงเมื่อ2 วันก่อน ดังนั้นมันต้องใช้เวลาสักหน่อย วิธีการเล่นของเธอแตกต่างไปจากเกมที่เราเคยเล่นอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นทุกคนต้องปรับตัวให้เข้ากับจังหวะและสไตล์การเล่นของเธอ ผมคิดว่าเราได้เห็นแววว่า เธอสามารถนำอะไรมาสู่ทีมได้บ้าง ผมคิดว่าผู้เล่นบล็อกกลางของเราจะตื่นเต้น เมื่อพวกเขาเข้าจังหวะการเล่นกับเธอได้ ก็คือบอลเร็วนั่นเองอะนะคะ คุณรู้ไหมไม่รู้แฮะ คุณรู้ไหม ผมคิดว่าเราต้องทบทวนทีมของเราในตอนนี้ เราต้องให้เธอรับเสิร์ฟที่ดีขึ้น นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่พอลล่าลงมาเล่นตั้งแต่ต้น และจากนั้นเราก็ส่งเมแกนลงมา เพราะเธอกำลังกลับมาจากอาการบาดเจ็บหนักและอาการป่วยและทุกอย่าง แต่เรารู้สึกว่าเราต้องให้พื้นที่เธอในการกลับมา เป็นอย่างที่เราเชื่อว่า เธอจะเป็นสำหรับเรา และคุณรู้ไหมไม่รู้แฮะ คุณรู้ไหมอีกครั้ง พวกเธอคือผู้เล่นที่รับเสิร์ฟที่ดีที่สุด2คนของเรา และเราต้องการให้พวกเธอ